ก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง กะคลิปนี้กะไม่มีอะไรมากมายพี่น้องเอ้ย มาดู วิธีการพี่น้องวิธีการเฮ็ดเตาอบ เตาอบเตาถ่านนั่นแหละพี่น้อง เตาถ่านเตาดินเหนียวนั่นแหละ นี่อันนี้เป็น เทคนิคแล้วก็สูตรของผมเด้อพี่น้องเด้อผมเฮ็ดจังซี่นะ ก็คืออาจ จะผิดแปลกไปจากไอ้สูตร เทคนิค ของ พี่น้องหลายๆคนกันแล้วแต่เนาะแต่คือคลิปนี้นี่ผมจะมาแชร์ประสบการณ์ แล้วจะมาเล่าสู่กันฟังว่าผมเฮ็ดแนวใด แรกเริ่มของการปั้นเตาอบนะพี่น้อง คือพี่น้องนี่ ที่ผมเฮ็ดนี่ผมจะไม่ขุดลงลึกนะพี่น้อง นี่ผมสิเฮ็ดแบบนี้เฮ็ดเสมอเลยนี่ เพราะว่าหยังผมถึงเฮ็ดแบบนี้ ก็เพราะว่า ถ้าเฮาขุดนะพี่น้องถ้าเฮาขุดนี่ มันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะพี่น้องถ้าแบบนี้นี่ถ้าเราไม่ขุดนี่เวลาเรา เอาถ่านออกมันก็ง่ายพี่น้อง มันง่ายมันบ่เจ็บแอวมันบ่ได้ก้มนะ แต่ข้อเสียของมันก็คือ ยามปั้นนะพี่น้องเวลาปั้นนะมันใช้เวลานาน แต่ก็คือว่าแล้วมันก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะเนาะ แต่สำหรับผมผมคิดว่ามัน คือเราลำบากปั้นแค่ครั้งเดียวแค่นั้นแหละ ส่วนรอบต่อๆไปเราก็ไม่ได้ยากแล้ว แต่ถ้าเราขุดนี่ เราง่ายทีแรกเพราะว่าเราไม่ได้ปั้นเยอะมันบ่แต่เราไปลำบากหลายๆรอบเพราะว่าอย่างเพราะมันต้องได้ก้มนะพี่น้อง มันได้ก้มมันต้องกระโดดขึ้นกระโดดลง กระโดดขึ้นกระโดดลงมัน หลุมมันเลิกอะเนาะ แต่ก็บางคนก็เขาก็ขุดแค่หัวเข่าก็ได้พี่น้องแล้วแต่สูตร นี่แต่แรกเริ่มของผมนี่พี่นี่เฮ็ดเตาอบผมเฮ็ดจังซี่ อันนี้หูไฟเด้อนี่ เบิ่งหูไฟนี่พี่น้องนี่ เห็นบ่ ห่วยห่วยห่วยคือเป็นจังซี่ล่ะบัดนี้ เอาเอา <laughs> นี่พี่น้อง ไอ้หูไฟ ให้เบิ่ง นี่นะ หูไฟนี่ ทะลุมานี่ ส่วนอันนี้หูควันนะพี่น้อง หูควันผมก็เจาะไอ้ข้างล่างทะลุคือกันนี่ นี่ก็หูควันตัวนี้เจาะทางนี้ ทะลุฝั่งนี้ เห็นบ่ แล้วก็ อันนี้ก็หูควันคือกันผมสิเฮ็ด3หูพี่น้อง เอาแล้วแต่ละวะเนาะ บางคนก็ สูตรไผสูตรมันบางคนก็เฮ็ดแค่หูควันออกแค่หูเดียวก็ได้พี่น้อง ก็แล้วแต่สูตรแต่สูตรผมสิเฮ็ดจังซี่ ก็คือผมจะไม่ขุดแล้วก็ผมจะเอาไม้นี่พี่น้อง เอาไม้นี่สิมากองไว้ กองไว้เสร็จแล้วก็ปั้นดินเหนียวขึ้นเลย ปั้นดินเหนียวครอบเลย แล้วก็แต่งให้มันเรียบๆมาแหละ แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งพี่น้อง ทิ้งไว้สักอาทิตย์หนึ่งให้ดินมันเซ็ตตัว ให้ดินมันแข็งตัว ให้มันจับก้อนกัน ให้มันอยู่ทรงซะก่อน แล้วก็จั่งมาจุดพี่น้อง จุดก็ <coughs> เวลามันไหม้นี่พี่น้อง เวลามันไหม้นี่ผมจะไม่ รอบแรกนะผมจะไม่ให้ไม้มันไหม้หมดนะพี่น้อง เพราะอิหยัง ก็คือเพราะว่าถ้าไม้มันไหม้หมดนี่เตามันจะแตกร้าวพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่รอบแรกนะผมแนะนำว่าไม่ต้องให้ไม้ในเตาไหม้หมด ไหม้สักเลยครึ่งลงไปหน่อยนึงให้มันเหลือบ้างอ่ะ เพื่ออะไร เพื่อถนอมเตาครั้งแรกนะ แม่นบ่ เพื่อไม่ให้เตามันร้าว ส่วนครั้งสองครั้งสามครั้งต่อไปนี่ เราก็อาจเต็มที่ได้ ก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง ไอ้สูตรปั้นเตาผมทีแรกนะ ส่วนผมเรียงไม้ยังไง หรือว่าผมโบกไอ้ดินเหนียวยังไงก็เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆพี่น้อง จนจุดจนแล้วพู้นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิอัปเดตลงให้เบิ่งเรื่อยๆ เพราะว่าไอ้หน้านี้ก็กำลังเนาะ ไผที่กำลังว่าสิเผาถ่านก็ ถ้ายังไม่รู้จักทำก็เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆพี่น้อง ว่าเฮ็ดเตาถ่าน เผาถ่าน เตาอบ เตาดินเหนียวเนี่ยเฮ็ดแนวใด เดี๋ยวผมสิลงอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ แต่ก็เบื้องต้นก็ทำอย่างนี้แหละพี่น้อง รูไฟนี่ผมจะจุดจากข้างล่าง จุดจากข้างล่างขึ้น ไฟมันสิขึ้นมาข้างล่าง ของผมจะทำแบบนี้ อ่ะ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้ อธิบายเบื้องต้นให้ดูว่าสูตรเตาอบเตาถ่านของผมนี่ ผมเฮ็ดจั่งซี้พี่น้อง เฮ็ดจั่งซี้ พี่น้องมีความคิดแนวใด หรือว่ามีเทคนิคอิหยังดีๆ ก็คอมเมนต์มาบอกได้พี่น้อง แลกเปลี่ยนประสบการณ์กัน ก็ อ่ะ โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้พี่น้อง ไว้เจอกันคลิปหน้า สำบายดี